บิมมี่ครับนะครับ คุณ สาวก ลุงช่างนะชื่อสาวกลุงช่างนะ คุณบิมมี่นะครับผมคุณปัญญาภานะครับคุณแสงจันทร์บอกว่าอาจารย์พูดถูก กฎใหม่ YouTube ห้ามขายสินค้าได้ข่าว ไทยบ้านนอกโพสต์ขายของชุมชน ช่องเลยถูกปิด อ้าว จริงเหรอครับ โอ้ยถ้าอย่างนี้ต้องระวังนะฮะ เขาคงคล้ายๆคล้ายๆของมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะ เขาจะปิดการมองเห็นถ้าคนขายออนไลน์ทางเพจเนี่ยทางเพจ ทางเฟซเนี่ย มันจะปิดการมองเห็นนะครับ โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะอย่างที่คุณแสงจันทร์ว่าครับ อ๋อผมเห็น ช่องของ ลุงพันธุ์ใช่ไหม ไทยบ้านนอกที่เขาบอกว่า เป็นครั้งสุดท้ายก็จะปิดผมก็ยังนึกว่าแกจะปิดเพื่อไปบวช เอาไม่ใช่เหรอ โอ้ตายแล้วครับ มันเป็นธุรกิจเนาะมันเป็นธุรกิจเลยครับชุมชนผิดกฎหรือเปล่ามันเคยเตือนไหมว่าผิดกฎ นะผมก็ยังไม่ ได้ลงนะครับทางนี้นะ ผมอาจจะมองว่า ชุมชนเขาเรียกแต่ชุมชนไงเรื่องมันเป็นธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยมันต้องระวังมากนะครับ นะ สมัยก่อนเคยได้ยินว่า โพสต์ วางลิงก์ในแต่ละช่องน่ะ นะแต่ก่อนเขาบอกว่าวางลิงก์ในแต่ละช่องมัน จะไม่เห็นหรือยังไงไม่รู้นะ ผมลืมไปหมดแล้ว นะครับโอ้โหฮะ ไทยบ้านนอกเรา จะโดนปิดช่อง ทางที่ DFC อย่าเข้าไปฟังไหลเด้อโอ้นะอันนี้คุณนุชนะ ใช่ครับต้องระวังเราไม่รู้ครับ อย่าใครคิดว่าไหลโง่ไม่ใช่นะไหลฉลาดครับ รอบจัด เหลี่ยมจัดถ้างั้นแกไม่อยู่ไม่ได้ถึงขั้น ประมาณนี้แหละครับ ต้องระวังฮะเราอย่าเพิ่ง เชื่ออะไรง่ายๆนะครับ ผมจะบอกว่า ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนก่อนอย่าเพิ่งว่าแค่วันสองวันแล้วก็เชื่อแล้วอย่าเพิ่งนะ ส่วนใครจะมีจิตวิทยาสูงกว่าใครจะมีจิตวิทยาสูงกว่าก็โอเคฮะ จิตวิทยาสูงกว่าไหลนะฮะต้องโอเคนะครับต้องระวังนะครับนะฮะ โอ้โหตกใจเลยครับผมเข้าใจผิดผมนึกว่าไทยบ้านนอกเขาโพสต์ผมนึกว่าเขาจะ ปิดช่องเพื่อจะไปบวชผมก็เข้าใจอย่างนี้อยู่นะครับโอ้โห ไม่ได้สร้างรายได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไหลมาเป็นผู้ ไหลมาเล่นผู้ศูนย์นั่นแหละครับ คือเขา เราอันนี้ผมมองในมุมลบนิดนึงนะครับว่าสมมุติว่าเขาคิดว่าเราเนี่ยเกลียดชังแม่เด็ก เขาอ่านใจว่า FCTP หรือลุงป้าเนี่ยเกลียดชังแม่เด็กเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเขาด่าแม่เด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างครอบครัว แต่ถ้าเขาจะให้เราเกลียดชังแม่เด็กด้วยเนี่ย เราอาจจะพลาด เราอาจจะพลาดไปด่าเขาแล้วก็ฟ้องเรา แต่เขาไม่ฟ้องน้อง นะครับ ดังนั้นถ้าเขาเคยด่าลุงป้ามา3 ปีอะ ปล่อยให้เขาด่าพี่สาวคนนั้น ปี2 ปีก็ปล่อยเขาไปครับให้เขา3 ปีที่แล้วด่าลุงป้า ปีนี้เขาอาจจะด่าพี่คนหนึ่ง ปีถัดไปเขาอาจจะด่าน้องๆก็ได้ครับหรือพี่คนใหม่ก็ได้นะมันเป็นเรื่องครอบครัวเขานะครับเราจะไม่ยุ่งเนาะ เพราะอะไร เกิดเขาดีกันเราพวกเราก็เป็นหมาหัวเน่า เขาด่ากันเนี่ย ปล่อยเขาด่าไปเขาหมดแรงเขาก็ พากันไปกินข้าวพาเดียวกันอยู่ดีนะฮะ ถ้าเขาด่ากันแล้วก็เย้วเย้วเย้วเราไปด่าเขาพอเขาดีกันเราเป็นหมาหัวเน่า อันนี้ต้องระวังนะครับดูนานๆดูนานๆนะครับ แล้วก็ลุงป้าจะไม่ด่าใครอีกนะครับลุงป้าจะไม่ด่านะครับฝั่งตรงข้ามลุงป้าที่ฟังอยู่นะครับ ลุงป้าไม่ด่าฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ เมื่อทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยแล้วลุงป้าจะ ใครจะเกลียดลุงป้ามาขนาดไหนลุงป้าไม่ด่านะครับลุงป้าขออยู่เฉยๆก่อนนะครับ เพื่อ จะอาจจะเป็นผลดีนะครับนะอาจจะเป็นผลดีนะครับเรียกว่าปิดวาจานั่นแหละครับไม่ไปด่าไปว่าใครแล้วนะครับนะฮะ ส่วนป้าก็ใช้เสียงไปเมื่อวานแล้วนะครับใช้เสียงนะหลังจากถูกวันที่3นะครับลุงป้าก็ป้าก็ใช้เสียงหมดแล้วเย่เย่เย่นะครับแบบนี้ป้าก็พูดเมื่อวานนะด้วยมีความสุขนะป้าใช้เสียงไปแล้วนะครับส่วนจะไปด่าใครนะครับ ผมก็เห็นด้วยนะ ลุงป้าไม่ไปด่าใครแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อลดเงื่อนไขทั้งหมดลง เดี๋ยวจะหาว่าไปข่มขู่ไปนั่นไปนี่ครับอันตรายครับเขาจะถอนอยู่นะครับเขาหาทางถอนอยู่นะ ดังนั้นผมก็เตือนต่อไปนี้นะครับใครที่มีบทบาทสำคัญของฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็ต้องระวังนะครับ เราต้องระวังนะครับระวังทีเดียวนะ เราไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรอยู่ เขาอาจจะมาเอาคำด่าคำว่าเราไป นั่นไปนี่หาว่าลุงป้าไม่เตือน FC ตัวเองยังด่าพยานฝ่ายนู้นอยู่อย่างเงี้ย เรา ช่วยเลยนะครับต้องบอกต่อกันไปนะครับ คุณกล้วยคลองสิบคุณนิตยานะครับสิครับนะครับนะฮะ เห็นด้วยกับผมไหมเนี่ยนะฮะผมก็กลัวนะฮะนะครับ นะฮะโอ้ยอ่านนี้ตกใจเลยนะที่ว่าจะช่องจะถูกปิดนะฮะ ถ้าขายของ ไม่สร้างรายได้ลุงพันแกช่วยขายของลุงป้าตลอดตอนนี้ป้าเลยขายทางเพจ ทางโทรศัพท์อ๋อนะครับ สร้างรายได้ไม่ได้ใช่ไหม โอ้นะฮะ เดี๋ยวให้ลุง ไปบวชนะสร้างบุญสร้างกุศลใหม่แล้วออกมาขอให้เปี้ยงเปี้ยงปังปังเด้อนะครับนะลุงพันเด้อนะครับคุณประภาพันธ์ครับสิครับ คุณเนืองนะครับ ไอทีนะครับ สวัสดีค่ะคุณปุ้ยพีและทุกท่านรอบห้องสวัสดีนะครับผมนะครับ นะครับคุณอำนวยครับสิครับแอดนักรบบอกว่าพวกเขาด่ากันเองแต่คนไปคอมเมนต์ต้องระวังอันนี้ก็เห็นด้วยนะระวังนะครับระวังมากๆนะครับ คนพี่น้องเขาด่ากันเราไปห้ามเขาไม่ได้ครับ เหมือนผัวเมียทะเลาะกันเนี่ย <laughs> เราไปข้าง เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วพอเขาดีกัน พอวันถัดมาเขากอดคอกันเดินคุณจะทำหน้ายังไง เวรกรรมแล้วกูหมาหัวเน่าซะแล้วนะระวังนะครับอย่าระวังเลยครับเขาจะทำอะไรช่างเขาครับ ช่างเขาเลยนะครับ ตอนนี้ มันเสี่ยงครับที่เขาจะเอาไปตัดต่อว่าเราไปด่าไปว่าไปข่มขู่ไปนั่นไปนี่ของคนฝั่งนู้นนะครับ มันจะเรื่องมาถึงลุงนะครับเรื่องมาถึงลุงนะครับ เราต้องอยู่อย่างนี้แบบมอมอแม่แม่ไปก่อนนะครับเราพูดอะไรทำอะไรอาจารย์มาพูดอะไรเนี่ย เราก็ ถ้าว่างก็มาดูแค่นั้นเองนะฮะ อาจจะไม่สะใจใดๆนะครับแต่ว่าเราก็เพื่อ เขาเรียกว่าพยุงสถานการณ์นะครับพยุงสถานการณ์นะครับยังไงเราก็รักลุงป้าเสมออยู่แล้วนะครับพยุงสถานการณ์ไปก่อนนะครับ เมื่อศาล อุทธรณ์ตัดสินวันอุทธรณ์ตัดสินเราค่อยมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ทิศทางจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ อดทนอย่างเดียวนะฮะ คุณเควนตี้ครับสีครับผมนะฮะแผ่นดินสูงค่าคนคนนี้นะครับเอามี แผ่นดินผมไม่อ่านยังไงเนี่ยมาแผนสูง มาแผนสูงค่าคนคนนี้นะ ผมว่าใช่นะ จู่ๆเขาจะมาอยู่ฝั่งเราทำไมเขาต้องรู้สิว่าเขามีความสำคัญของฝั่งนู้นนะนกฮูกนะทำไมจู่ๆเขามาอยู่กับฝั่งนี้ฮะทำไมเขามาเกาะแกะเกาะแกะทำไมเขาบินมาฝั่งนี้ครับต้องระวังนะ เราไม่รู้ว่าเป็นแผนอะไรหรือเปล่านะครับ พวกเราก็อย่าเพิ่งไปอันนี้มากนะครับ นะทำเป็นขยะแขยงไปก่อนก็ได้ครับไม่พูดไม่คุยนะครับ ไม่พูดไม่คุยเด้อนะครับ คุณธมนรัตน์บอกว่าเราต้องสนับสนุนสินค้าป้าค่ะช่วยกันอ่านนี่เหมือนเดิมนะครับนะแอดมินของอาจารย์ทุก นะครับไม่ว่าจะเป็นแอดติ๊กกี้นะครับก็จะลงให้เห็นเสมอนะครับ อาจารย์ก็จะพูดให้เสมอนะครับนะฮะ ก็คือสินค้า ยังสำคัญทีเดียวนะครับรายได้หลักลุงป้ามาจากขายสินค้าแล้วนะครับ เพราะว่าช่องใหม่ยังไม่ถึงไหนเลยครับช่องใหม่ เขาพยายาม ปิดทางมาแห่งรายได้ ออกนะครับน่าเสียดายมากนะครับแต่คนดีมีคุณธรรมนะครับขอให้ถูกหวยถูกหวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่มาทดแทนเด้อนะครับนะตอนที่หนึ่งมาบ่อยๆเลยนะฮะ คุณนุชบอกว่าทำไมไม่คิดดูไหลกับผู้สูญเสียเนี่ยจับมือกันมา มีทนายมาร่วมด้วยทำคอนเทนต์ให้สมจริงสมจังหลอกให้ FC ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่าย ความรู้สึกของฉันเป็นอย่างนั้นเนาะนะ น่าเป็นไปได้นะครับตอนนี้เราวิเคราะห์สถานการณ์ ไปในทางที่ ยังไงก็แล้วแต่อย่าให้มันไปกระทบลุงนะฮะ อย่าลืมนะครับว่าเขาขู่ จะถอนประกันลุงอยู่นะครับ เขาทำไม่ได้โดยตรงกับลุงเพราะว่าลุงนี่ปิดวาจา ป้าแตนก็ไม่ไปด่าไปว่าใครนะฮะ ดังนั้นบางทีเขาอาจจะแฉลบมาทาง ยูทูบเบอร์ก็ได้ครับนะต้อง เข้าใจอย่างนี้นะครับ คุณมาอะไรนะ มายุรีคุณมายุรีนะครับระวังคำพูดบ้างนะครับ ระวังคำพูดบ้างมาใหม่ทางใต้ดิน นะครับ อันนี้ก็สำคัญทีเดียวนะคำพูดนะครับ เขาไม่ได้ทางหนึ่งก็ได้ทางใดฮะเขาไม่ได้เสียงพูดเขาก็ คอมเมนต์นะครับเราให้ผ่านพ้น ช่วงนี้ไปก่อนครับผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะครับ โอ้จริงๆนะช่วยเตือนกันครับผมก็ระวังมากนะผมก็ระวังตัวเองมากนะครับ ขนาดผมไม่ได้สายฟาดผมยังระวังตัวเองมากนะครับบางอารมณ์มันก็พาไปนะหัวใจพามานะครับ คุณปกาวันครับซีครับผมนะ จริงๆเนาะเราช่วยกันครับ คนดีพระคุ้มครองคาจารย์นะครับ ก็พระท่านก็เมื่อยเหมือนกัน <laughs> พระท่านอาจจะเอนนอนอยู่ไม่คุ้มครองไม่ทันนะเราต้องช่วยกันคุ้มครองนะ ลุงช่างนะแล้วก็คุณนายแปลงผักนะครับผม เห็นบินไปช่องทนายอุทัยบ่อยมากเลยค่ะเอาเหรอฮะ คุณอำนวยใช่ไหมฮะ เฮ้ยอย่าบินมาช่องผมนะ นกฮูกผมห้ามอย่าบินมาอย่าบินมานะ ว่าจะเป็นฮูกอีกาอีเกออย่าบินมานะ ปลาไหลก็ไม่ต้องมุดมาเด้อนะ อาจารย์ ไม่เอานะอาจารย์ไม่เอาเด้อนะครับ สวัสดีครับแอดมินครับจากคุณเรื่องของฉันนะครับสวัสดีครับนะครับแล้วก็ คุณปุ้ยพีคนสวยด้วยนะครับคุณอิทธิพลสวัสดีครับผมนะฮะ คุณแม่อ้อยนะครับคุณแม่อ้อยนะฮะคุณบอกว่ามันบินไปช่องทนายอุทัยเลยโอ้นะคุณเฉลิม คุณจำลองครับคุณจำลองสิครับผมนะครับ คุณพรดาครับ FC ลุงป้าน่ารักค่ะนะครับคุณแอนนาสิครับผมนะครับ ช่วยกันดูคลิป สายทางเราช่วยกันเยอะๆถูกต้องครับเห็นด้วยเห็นด้วยนะอย่าปล่อยให้เขารู้สึกว่าคนไม่ดูนะครับมันจิตใจมันต้อแตนะฮะจิตใจต้อแตนะฮะ นะฮะ วางแผนสองเอาตัวรอดก่อนนะใช่ครับ วางแผนสองเอาตัวรอดก่อนนะฮะ เราเข้าไปฟังได้เราก็อย่าเพิ่งกดติดตามเพราะทุกคนมีสมองใช่ <laughs> อย่าไปกดติดตามมันนะอย่าไปกดติดตามนะฮะ นะ คุณธมิสาครับสวัสดีครับ คุณพาดใช่ไหม นะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับ คุณนิตยาครับสวัสดีครับคุณน้ำมนต์รัตน์บอกว่าใช่ค่ะละครเด็กเลี้ยงแกะนะครับ นะฮะ ไอ้พวกนี้แผนสูงครับไม่ต้อง ไปดูครับใช่ฮะ ไอ้นกฮูกมันบินมาแสดงว่ามันแผนสูงนะมันบินมานะฮะ ปลาไหลก็คือแผนต่ำหน่อยมันมุดดินนะแผนสูงแผนต่ำระวังนะครับ เราเดินสายกลางนะเดินสายกลางนะ แล้วระวังครับนะครับต้องป้องกัน ลุงช่างแล้วก็คุณนายแปลงผักสุดๆกำลังเลยนะครับทุกทางเราต้อง พยายามที่จะคิดให้ทันว่าหนึ่ง ถ้าเขาไม่สามารถที่จะ อ้างในการถอนประกันได้ก็โอเค มันก็ไปไม่เป็น ส่วนการตรวจสอบก็ปล่อยเข้าไปนะครับเพราะว่าเหมือน คุณนายแปลงผักบอกว่าตอนจะถูกลอตเตอรี่เนี่ยมี กรมสรรพากรมาแนะนำด้วยนะมาแนะนำนะครับ นะก็ คำว่ามาแนะนำก็แสดงว่าเขามาอย่างมิตรนะครับนะมาอย่างมิตร นะครับเขาคงรู้จักลุงป้านั่นแหละครับเพราะลุงป้าก็ปฏิบัติถูกต้องมาตลอดนะครับ คุณออฟโปครับสิครับคุณลินลินนะฮะคุณแม่นะครับผมคุณแม่แม่นะครับผมนะครับ คุณพุทธสตอรี่ครับสิครับผมนะครับ นะคุณยอดลิขิตบอกว่าถ้าถอนจริงน้องเขาจะช่วยไหมคะ อันนี้แหละครับคุณยอดครับอันนี้แหละครับเราป้องกันดีกว่าเราอย่าไปเผื่อพึ่งใครนะฮะ เราป้องกันลุงช่างของเราแล้วทุกคนไม่ให้เข้าเงื่อนไข น้อง น้องนี่ไม่ต้องไปคิดอะไรเลยฮะอย่าไปพึ่งหวังบ่อหน้าครับทำพวกเราให้ ไม่เข้าข่ายดีกว่าเนาะ ดูอาจารย์ทุกไลฟ์นะคะแต่ไม่ค่อยมีเวลาเม้นอ๋อขอบคุณมากครับคุณพุทธครับนะครับ คุณท่านมนรัตน์บอกว่าไม่เข้าไปดูเราไม่ชอบ ไม้หลักปักเลน <laughs> นะฮะ จริงๆการไม่ไปฟังตามช่องต่างๆส่วนตัวผมฟังได้หมดแต่ว่าต้องถามตัวเองเสมอว่าเราหนักแน่นพอนะต้องประมาณนี้ครับเช็คตัวเองตลอดเหมือนแอนทั้งลบนะครับเช็คตัวเองตลอดว่า เราไปฟังแล้วถ้าเรามันทุกข์ใจเนี่ยอย่าไปดูครับมันทุกข์ใจเรามันเครียดนะอย่าไปดู เราต้องถามต่อตัวเองตลอดว่าเรามีอารมณ์โมโหเรามีอะไรไหมที่ฟังเขาแบบนี้นะฮะ ดีมากนะครับเป็นการเรียนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการทดสอบตัวเองไปด้วยนะครับ คุณพจนีครับสีครับนะฮะ คุณชบาครับสีครับผมนะครับ นะครับคุณณรงค์ครับนะครับคุณแม่แจ๋วครับสวัสดีครับเข้ามาหาข่าวเขามาหาข่าวเข้ามาหาข่าว นะครับคุณสุรีครับสีครับผมนะฮะคุณ ธมรรัตน์บอกว่าใช่ละครเด็กอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วนะคุณทวีครับนะฮะ คุณณรงค์ครับโอเคถึงคนพิมพ์สุดท้ายนะครับ คุณณรงค์คุณหมอสายฟาดนะครับแม่หมอสายฟาดแอดเรืองฤทธิ์ทักทายไปนะครับ สวัสดีครับคุณแม่หมอสายฟาดสวัสดีทุกคนรอบห้องด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณพวินีครับสีครับ ช่วงบ่าย 14 นาฬิกาก็โอเคนะครับ นะฮะ ตอนนี้พูดมาแล้ว58นาทีเกือบ1ชั่วโมงนะครับเกือบถึงพันไลค์นะฮะเกือบถึงพันไลค์ ก็ขอบคุณมากๆนะครับคุณปรียณัฐครับนะคุณประวินีนะครับผมนะครับนี่นะสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับก็เลยเราอาจารย์ก็เลยลองมาวิเคราะห์ รอบๆจำปาดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่นะครับ เราจะได้รู้ทันเราจะได้ระแวดระวังเราจะได้ เราไม่รู้ว่า คือเราเนี่ย อาจจะคิดไปอีกแบบนะครับแต่คนจะมาเนี่ย เขาอาจจะมี คิดแผนมาดักเราอยู่ก็ได้ นะครับ นะดังนั้น โดยเฉพาะ บางคนเนี่ยเขาเป็นคนสำคัญในเรื่องนี้ของฝั่งโน้นนะครับเราก็ต้อง มีความระมัดระวังมากขึ้น เขาจะบินไปไหนช่างเขาครับ มันเป็นสิทธิเสรีภาพเขา นะครับถ้ามันมาโผล่ปุ๊บแล้วเราเห็น แล้วเราไปเม้นแบบไม่ดีซวยเลยนะต้องระวังนะครับเขาจะแคปทันทีนะ เขาจะแคปทันที นะครับ คุณเบียร์ครับสิครับผมบอกว่าวนดูแต่ช่องฝั่งเรา ฝั่งอื่นกับข่าวไม่ดูเลยขอบคุณมากครับเกือบ4 ปีแล้วครับหากคนที่บอกว่าติดตามตลอดหากยังมองไม่เห็น มองอะไรไม่ออกจบข่าวนะครับ คุณสุภาครับสิครับผมนะฮะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครกำลังจะ มีความคิดอย่างไร อาจจะมีบางคนอาจจะคิดอีกแบบเขาอาจจะมีวิธีของเขาอยู่เราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเตือนนะครับว่า ไม่ใช่ว่าฝั่งเราจะ มีแผนอะไรหรือไม่แผนลึกล้ำไหมฝั่งนู้นเขาก็ฉลาดนะครับฝั่งนู้นเขาฉลาดนะ เราไม่รู้หรอกครับว่าอันนั้นเขาทำจริงจริงเรายังไม่รู้เลย เราไม่รู้จริงๆนะครับมันอ่านเกมไม่ออกเลยครับ เมื่ออ่านเกมไม่ออกเราต้อง ไม่ให้เราไปอยู่ในจุดที่เป็นอันตรายแค่นั้นเองนะครับ นะก็เลยห่วงใยในเรื่องนี้นะครับว่าการต่อสู้ยังดำเนินต่อไปอยู่นะครับ โชคดีที่ฝั่งเราเองนะครับยังมีมาตรา 29 วรรค 2 รัฐธรรมนูญยังคุ้มครองอยู่ นะครับทำให้ลุงป้าพอที่จะ อยู่อย่างสบายมากขึ้นไม่ถูกโจมตีเหมือนแต่ผ่านมานะครับดังนั้นเราไม่รู้ว่าแผนอะไรใครจะทำยังไงนะก็เป็นกำลังใจนะครับทุกท่านเนาะ เราก็รักลุงป้านะครับเราก็ไม่อยากให้มีอะไรไปกังวลนะครับ ไอ้นกเขานี่มันแปลกนะสงสัยมันจะกินปลาไหล <laughs> นกกระฮูกกินปลาไหลนะ ฝั่งนู้นยิ่งฉลาดนะครับด้วยกลเกมและเล่ห์เหลี่ยมฟังเราฉลาดใจดีใจบุญ ใจอ่อนนะครับไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ฮะ ผมว่าเขารู้จุดอ่อนพวกเราหมดปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเขารู้จุดอ่อนพวกเราหมดปัญหามันอยู่ตรงนี้ เขารู้เขาฝั่งเขาเนี่ยเขาเรียกว่ารู้เขารู้เรา แต่ฝั่งเราเนี่ยจะต้องรู้เขารู้เราด้วยนะครับ แต่เขารู้เรา ถ้าฝั่งเขาพูดเพราะว่า รู้เขาคือเขารู้จากเรา แต่เราเนี่ยถ้าบอกว่ารู้เขาเนี่ยเราไม่รู้จากเขาเลย อันนี้เป็นปัญหาครับเพราะว่าเราอยู่ในมุมสว่าง ฝั่งนู้นอยู่มุมมืด เขาเห็นเราหมด เราพูดอะไรเขาก็รู้เราพูดอะไรก็ไม่ต้องมีปิดบังเราก็พูด แสดงความเห็นถ้าเขาอยากได้ข้อมูลฝั่งเราเขาก็มาฟังฝั่งเราก็รู้หมดแล้วนะครับเพราะเราเปิดเผยเราจริงใจไง นะครับอันนี้ก็ต้องเราไม่รู้ว่าเป็นจุดเสียจุดบอดจุดอะไรเนาะนะครับฝั่งเราส่วนมากแผนอะไรไม่มีหรอก <laughs> ใช่ เราไม่มีแผนอะไรฮะคิดอะไรก็พูด คิดอะไรก็พูดนะเราไม่มีแผนนะเราจริงใจอ่ะเป็นคนจริงใจไม่มีแผน ถ้าเราไปอยู่กับคนมีแต่แผนบางทีก็อึดอัดนะเครียดนะเพราะเราอยากรีแลกซ์ทำไมกูไม่มีแผนนะพูดอะไรคิดอะไรก็พูดเนี่ยแบบนี้เป็นคนจริงใจ นะ แต่ถ้าคนอยากเอาชนะนี่จะต้องมีแผนนะครับ แต่เราไม่ได้แข่งขันเพื่อจะเอาชนะเราต้องการคุณธรรมนะผลยุติธรรมเนาะโอ้ขอบคุณมากครับ1 ชั่วโมงพอดีนะครับ907ไลค์นะครับผมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็พอได้อยู่นะฮะ ได้เลย500ไลค์นี่ก็โอเคแล้วนะครับ โอเคนะครับคุณหมอบอกว่ารักและสนับสนุนยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับน่ารักมากนะครับขอบคุณแทนลุงป้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อาจารย์ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อเรื่องมัน ไม่ได้มีเรื่องอะไรสะใจครับก็ เกรงแต่ว่า FC ลุงป้าจะไม่มาดูนะครับต้องขอบคุณที่มาดูย้อนหลังนะครับให้นะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญและอย่าลืมนะครับว่าช่องฝากติดตามช่องแอดปุ้ยพีนะครับช่องแอดพี่แสงนะครับแล้วก็ช่องแอดพัทรมนนะครับ ช่องแอดยาฮันเล่นะครับผมนะครับ อันนี้ก็ฝากนะครับคนที่มีช่องนะครับฝากติดตามดูผลงานนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับช่องของไป โซไปอี้นะครับช่องยูทูบเบอร์ของพี่โซดาน้ำของเรานะครับ ก็ฝากไปดูนะครับ ฝากไปกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งสีดำเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปถ้าว่างก็ไปฟังเพลงของท่านนะครับเพื่อเป็นการเก็บชั่วโมงนะครับให้กับ ช่องโซไปอี้ <laughs> ขนาดนึกจะเรียกชื่อยังยากเลยค้นหาก็ยากนะครับก็พยายามหาให้เจอนะครับผมนะฮะต้องขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมนะฮะขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายที่ว่างแล้วก็ท่านก็มาฟังสดให้นะครับและขอบคุณท่านที่มาดูทีหลังนะครับ เราต้องลดเงื่อนไขลงให้มากที่สุดตอนนี้ เพราะว่าฝั่งเราเนี่ย มันมีการ เสียเปรียบอยู่หลายบางอย่าง สิ่งที่เราเสียเปรียบ แล้วเราถูกพูดว่าจุดนั้นมันเป็นปัญหาต่อเราเช่นน่าเชื่อถือมาก เชื่อถือที่สุดแต่ตอนนี้ลุงเปียกตอบแทนเราว่า <laughs> ไม่น่าเชื่อถือนะครับนะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ฝากนะครับติดตามให้ดีนะครับทุกวันนี้ เรื่องราวต่างๆมากมายนะครับเราต้องไม่ประมาทใดๆด้วยประการทั้งปวงนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ